กราบสวัสดี แฟนคลับทุกท่านนะครับวันนี้ผมสัน.บางคลานรายงานตัวเช่นเคยนะครับวันนี้ เอาเครื่องรางให้ชมกันนะครับมีไม่เยอะนะครับวันนี้มี6ชิ้น นะครับเน้นๆนะครับเป็นตะกรุดนะครับ หลวงพ่อเอี่ยมสะพานสูงอาจารย์แปลกหลวงพ่อเงิน ตะกรุดหลวงพ่อเงินนะครับอาจารย์กิ่นนะครับ หลวงพ่อไปนะครับแล้วก็ ขุนแผนพายคู่นะครับ เดี๋ยวมาชม นะครับ วัดสะพานสูงนะครับ นี่ วัดสะพานสูงนะครับ ดูง่ายครับดอกนี้ดูง่ายครับ ให้ดูนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ หลวงพ่อกิ่น หลวงปู่เอี่ยมนะครับอันนี้น่าจะเป็น ดอกนี้เป็นหลวงปู่กิ่น นะครับอันนี้เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับ หลวงปู่เอี่ยม นี่สะพานสูง นะครับ ตะกรุดโสรสนะครับตามสภาพนะครับตามสภาพ ตะกรุดโสรส เผื่อมีท่านใดชื่นชอบนะครับ ลองดูนะครับเผื่อมีท่านใดชื่นชอบ ตามสภาพนะครับตามสภาพ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูนี่ครับ ตะกรุด คู่ชีวิต นะครับ คู่ชีวิต นะครับ หลวงพ่อพิษวัดขมัง คู่ชีวิตหลวงพ่อพิษวัดขมังนะครับ สภาพเดิมๆนะครับสวย นะครับเผื่อมีท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็ทักทายเข้ามานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูนี่ อันนี้น่าจะเป็น ผมดูนะ เนี่ยดอกเนี่ยเป็นเงินนะครับเป็นเงินนะครับเป็นเงิน นะครับอันนี้ผมตีอาจารย์แปลก นะครับอาจารย์แปลกนะครับ สี่นิ้วนะครับ4 นิ้ว นะครับ เนี่ย3 นิ้วครึ่งนะครับ3 นิ้วครึ่งนะครับเท่ากัน นะครับ ผมตีอาจารย์แปลกนะครับเก่านะครับเนี่ยครับเป็นเงินนะครับเนี่ยเป็นเงินนะครับ ตามสภาพนะครับนี่สภาพสวย นะครับเก่านะครับ ตีอาจารย์แปลก โอเค อันนี้เป็นผมตีอันนี้ผมตีหลวงปู่กิน นะครับ ดูท่านใดดูแล้วชอบนะครับทักทายเข้ามานะครับเพราะว่า ตะกรุดนี่มีหลายยุคนะครับ ทันแล้วแต่กับหลวงพ่อเลยครับนะใครที่ดู เป็นนะครับทักทายเข้ามาแล้วกัน นี่ครับ ปู่กิน นะครับ ใครชื่นชอบดอกไหนครับทักทายเข้ามานะครับ ไปนะครับ4ดอกเดี๋ยวมาดูนี่ ครับหลวงพ่อไปนะพิมพ์ช่างชาวบ้าน นะครับหลวงพ่อไปพิมพ์ช่างชาวบ้าน นี่ เนื้อหาสวยมากครับ นี่ครับดูเนื้อ ใครชอบทักทายเข้ามานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูชิ้นสุดท้าย ขุนแผนพายคู่ ขุนแผนพายคู่นะครับ นี่ใครชื่นชอบราคาเบาๆ นะครับทักทายเข้ามานะครับ ทักทายเข้ามานะครับ เอาราคาเบาๆครับ เผื่อมีท่านใดชื่นชอบนะครับทักทายเข้ามา โอเค นะครับก็ประมาณนี้นะครับนะ มีให้ชมกันประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้า มีอะไรก็เพิ่มเติมได้นะครับกดติดตามผมไว้นะครับ เดี๋ยวมีอะไรก็จะมานำเสนอนะครับมีอันนี้ผมบอกเลยว่า ลองดูนะครับใครที่ดูเป็นนะครับ ทักทายเข้ามานะครับเป็นเครื่องรางเป็นตะกรุดนะครับ นะได้มา4ชิ้นนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมสันบางคลานวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ